สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ขออนุญาตไปยังกองอำนวยการซาวดนตรี
พบกับช่องนนชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งงานนะครับ
พี่น้องค่ะ อีหลากำลัง check sound ค่ะ โอ้โห FC มาให้กำลังใจล้นหลามค่ะพี่น้อง มื้อนี้กสิอาญาอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ขนาดแค่ช่วง check sound นะคะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอะเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแบบที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ด11ก็รักแน่นเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องพกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนก็สวยในแอปมือถือของเราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไปสิว่าบ้านนอกกะสร้างเพราะมันชื่อว่านางฟ้านรกแท้ ไปบุรีมาก็แล้วแต่เราจะโนแค่ อาตัวแอสยาม สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะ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  ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกองค์ครับวันนี้ทีมงานขออนุญาต sound check อาทิตย์ซาวไหม ตอนนี้ในช่วงระหว่างที่ sound check อยู่ครับพี่น้องเดินทางมาฮอดแล้ว ร่วมกันอนุโมทนาบุญกับทางพระเดชพระคุณครับเรียนเชิญเลยเด้อครับทางกองบริการทางพระอุโบสถครับหลังจากทำบุญแล้วครับผมวันนี้เรามีผู้ให้การสนับสนุนร่วมเดินทางนั่นก็คือเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยบูธสีเหลืองครับพี่น้องย่างเข้าไปครับผม add ไลน์ครับผมเรามีเกมสนุกสนุกให้กับพี่น้องได้ลุ้นรางวัลกันครับอยู่ตรงนั้นเลยครับเข้าไปสอบถามกับพนักงานได้ครับพี่น้องย่างเข้าไปสอบถามเบื้องเด้อครับมีเสื้อยืดสวยๆมีกติกาอะไรบ้างครับผมในการเล่นเกมสนุกสนุกกับผู้ให้การสนับสนุนเครื่องดื่ม M150 ครับ เดินทางมากับทีมงานครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนกับฝั่งนี้ก็จะเป็นกะทิแท้ 100% ตาอร่อยดีครับเดินทางควบคู่กันมาครับผมเอาพี่น้องแวะถามสอบถามกันได้ครับผมมีรางวัลทุกบูธทุกเต็นท์ครับผมฟังนี่จะอำนวยความสะดวกทางด้าน เมนูของหวานครับ
วันนี้แจกฟรีเด้
แจกฟรี
แจกฟรีวันละ400ถ้วยนะครับ
โอ้โห แจก
เดี๋ยวแวะเข้าไปนะครับน่าจะเป็นขนมเปียกปูนใช่ไหมวันนี้
ครับขนมเปียกปูน
ขนมเปียกปูน
แวะเข้าไปเลยครับ
แวะเข้าไปนะครับไปชิมได้ฟรีๆจ้าทุกๆคน
ชิมฟรีๆ
และก็ ใครสามารถหยิบเอาทองคำก้อนใหญ่ออกมาจากตู้เซฟได้
เก่ง
มีรางวัลใหญ่ให้
ไม่มีรางวัลใหญ่ให้
นี่ทุกอย่างไม่เสียตังค์นะจ๊ะไม่ได้เสียตังค์
ครับ ไม่ได้เสียตังค์
และก็เราอยู่กับท่านไม่นานด้วย
ซึ่ง อยู่ไม่นาน
เพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านเฮาเขามาหอดมาถึงไหนจะลืมแวะเวียนเข้าไปเอาห้องนี้เสร็จหรือยังเดี๋ยวจะส่งต่อให้กองอำนวยการ
อย่าง
นะครับ เอามา เดี๋ยวทางพระอาจารย์ก็จะได้ดำเนินการต่อ
ใช่
ครับตอนนี้ขออนุญาต
เอินพี่เอินน้อง
check sound อยู่นะครับ check sound เพื่อความพร้อมทุกอย่างเครื่องเสียงเป็นของชัยภูมิ
เนี่ย
แมน
โอ
อ่าง้ใจไว้ในไหมเนาะเครื่องบ้านจะของเนาะวันที่นี้
เอาอ่าง
เครื่องเสียงวันนี้
เอาอย่างนี้ เบสนี่
เบส นี่เป็นของช้างออดิโอช้างรถแห่
ช้าง โอ้โห
นี่ใส่ถือว่าเป็นวงแรกนะครับที่ใช้เครื่องเสียงตู้เบสเป็นวงแรกที่ขึ้นวงใหญ่
อืม ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
แล้วก็ใจเกินร้อยมืออื่น
อืม
นี่ใส่เครื่องกันสามวงนี่นะครับ ฮะ นี่เป็นตู้เบสเป็นของอาจารย์ช้าง
เป็นของอาจารย์ช้าง
และ power
หลวมไปอยู่แบบปรับไปอยู่ อ๋อพ่อพูดไปเลยครับพ่อพูดไปเลย
อะไรนะ พูดไปเลย
นะครับ power ใช้ขับแค่ข้างละ3แท่น
เออปรับไปเลย ข้างละสามแท่ง
24 ดอก
โอ้โห
เป็นไงพี่น้องมหัศจรรย์วะ
สุดยอด
ปกติแล้วคุ้มมันจะว่าหลุดแต่6ตัวแต่นี้ใช้ข้างละ3ตัว
อืมครับ อันนี้
ยี่ห้อยังไปเนี่ย
ยี่ห้อยัง
ช้างออริโอช้างซิสเต็มช้างรถแห่เพื่อน
โอ้โห
ของอาจารย์สร้างรถแห่ครับ
อืม
ขับเบส24 ดอก
นี่คือระบบเสียงของพี่น้องทางชัยภูมิเลย
และระบบการปรุงแต่งครับธรรมดาหลายผู้หลายคนจะข้อเครื่องเสียงบอกว่าใช้เครื่องเสียงของอเมเจอร์อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแบบที่นี่
เนี่ย
ชุดสุดท้าย